ครับมารับชมดูช่างเล็กนะครับจะจับเสียมนะครับผม จับเสียมเป็นผนังรั้วบ้านนะครับผมนี่ครับ นี่ครับช่างเล็กครับ วันนี้เข้ารั้วนะครับวันนี้ นะครับ วันที่23 ธันวานะครับผมใกล้สิ้นปีแล้วนะครับผมนี่ครับ นี่ สุดยอดเลยพี่น้อง ดูช่างเล็กตีปูนครับ เดี๋ยวเราไปดู การตีปูนปึ๊บ ปึ๊บ เกียงใบโพนะครับเป็นเกียงแต่งด้วยเนาะช่างเล็ก เกียงต้องใหญ่เนาะ เกียงเล็กนี่มันปริมาณปูนน้อยใช่ไหมหรือว่าไง
ครับผมปูนน้อย
ปูนน้อยอ๋อนะครับ
จับมามันจะช้า
ช้าใช่ไหมครับ เกียงใหญ่ พิเศษนะครับตอนนี้ราคาจะ ก็ ไม่แพงต่างกันไม่เท่าไหร่ ใช่ไหมครับ
ต่างกันมันต่างกัน20 บาท
ต่างกัน20 บาทโอ้โหจัดไปใหญ่เลย นี่ครับ จัดไปนี่ครับเสียม ทับหลังครับผม เพื่อที่จะได้ฉาบ งานรั้วนะครับ นี่ครับโอ้โหช่างเล็กตีเกียงเนี่ย สุดยอดเลยครับผม แป๊บเดียว นี่ครับขึงคือมีลายเอ็นมีระยะขึงแล้วนะครับผม เสียมช่างเล็กได้กี่บาทเนี่ยไอ เสียม
เสียมได้20 บาทครับ
20 บาทนะครับ เสียม20ไม่รวมอยู่ในงานฉาบใช่ไหม
ไม่รู้ครับ
แบ่งใช่ไหม เม็ดละ20นะครับทุกท่านนะครับ ส่วนราคากลางเด็ดก็เดี๋ยวไม่ทราบกันอีกทีหนึ่งว่าได้ทาง เท่าแก่ช่างเล็กรับมาเท่าไหร่เนาะเราก็ไม่รู้อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ทางช่างเล็กได้20 บาทนะครับ
เท่าไร30 หลับจากบริษัทครับ
ครับ ทุกท่านลองเปรียบเทียบดูนะครับเพราะว่าแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับงาน ยากงานง่ายนะครับนะครับ นี่ครับปึ๊บปึ๊บ นี่ครับดูเหมือนง่ายเลยนะครับผม ถ้าคนทำเป็นนะครับดูเหมือนง่ายเลยถ้าคนทำไม่เป็นก็จะยากนะครับเนี่ย เคาะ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 หน่อยครับเนี่ยพี่น้อง เนี่ยปึ๊บ นี่ครับ เนี่ยสุดยอดเลยพี่น้องเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นตีตะข่ายกรงไก่ในจันทร์สุภามาชม ตะข่ายกรงไก่นะครับทีมงานช่างเล็ก2 คน นะครับ ตีตะข่ายกรงไก่ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่างอ้วนนะครับผม ช่างอ้วนจะตีตะข่ายกรงไก่ เป็นไงช่างอ้วน ตะข่ายกรงไก่อ๋อ เดี๋ยวมาดูตีตะข่ายกรงไก่เดี๋ยวเรามาดูเราต้องตีเข้า ตามันเนาะพี่น้องทุกท่านแต่ตัวบนที่มันเป็นคอนกรีตแข็งก็ตีซ้ำตีพับ ตีพับได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวช่างอ้วนลองตีให้ผมดูหน่อยครับตรงนี้ นี่จะเป็นตีตะข่ายกรงไก่ตีเข้าตานะครับผม ปึ๊บนี่นะครับผมจะเข้ามุมพอดีเลยนะทุกท่าน จะเข้ามุมพอดีอย่างนี้นะครับยึดนะครับผม ให้ห่างจากทับหลังสักประมาณ10 เซนนะครับผม ให้ห่างจากทับหลังประมาณ10 เซน นะครับ เนี่ย ทับหลังประมาณ10 เซนนะครับผมเนี่ย พี่น้อง นะครับ งานจับเสียม โดย ฝีมือช่างเล็กนะครับผมนี่น้อง โอ้โหแป๊บเดียวจบไปแล้ว นี่ครับเข้ามุม สวยงามไหมทุกท่าน นี่ครับ จับ วันหนึ่งนี่ได้ประมาณกี่เมตรครับวันหนึ่งในการจับเสียมช่างเล็ก
มันก็ประมาณ60-70 เมตร
60-70 เมตรนะครับผมวันหนึ่งเพราะมันขึ้นอยู่กับหน้างานเนาะถ้าข้างล่างอย่างนี้ก็
หน้างาน มีเซียนเยอะเยอะ
ง่ายหน่อยแต่ถ้ามีการปีนหรือเสียมวงกบประตูหน้าต่างนี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็น พื้นที่ง่ายนะครับผมพื้นที่ง่ายๆนะครับ โอเคครับ EP นี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยว EP หน้าค่อย รับชมกันใหม่ครับผมรับชมเป็นช็อตๆไปนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ